และในวันนี้ ข้าจะเป็น ราชาอนิเมะ ให้ดู ว่าราชาอนิเมะเนี่ยมันเป็นยังไง สวัสดีครับก็อยู่กับผมรีโอเวอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นอนิเมะแพ็คอะไรก็ไม่รู้อนิเมะการ์ดอะไรก็ไม่รู้นะคนดูแต่ว่ามันรวมเหล่าอนิเมะดังๆมาเลยนะคนดู มาซึ่งการ์ดแรกที่ผมได้นี่ มันน่าจะสอนผมนะให้เราเปิดการ์ดนารูโตะ เปิดการ์ดนารูโตะแล้วเราได้อะไรเนี่ยอ้าวต้องรอ30วิด้วยโอ้โหคือต้องรอเวลาด้วยนะคนดูโอ้โหอะไรวะเนี่ยมีอยู่450โอ้โหแล้วนี้ดราก้อนแพ็คดราก้อนบอลโอ้โห มาจากดราก้อนบอล5 billion เลยนะคนดูแต่ว่ามาจากโอ้โหเดี๋ยวนะมาจากวันพีซทำไม100บาทเองอะ <laughs> มาจากวันพีซทำไม100 บาทเองอะโอ้โหเฮ้ยนินจาแพ็คนารูโตะนารูโตะ นารูโตะ โอ้ my god อันนี้คืออะไรอุ้ย50 billion ไฟเอ็กฟ็อกเหรอน่าจะไฟเอ็กฟ็อกนะโอ้โห และตอนนี้นารูโตะได้บังเกิดขึ้นแล้วมาจะได้อะไรหุย นาอะไรนี่ นายมันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ ชื่อมึงป้องกันลิขสิทธิ์มากมันชื่อว่านายต้อฮีโร่ โอ้โห ชื่อดีเหลือเกินโอ้โห ได้50 บาทต่อวินาทีแล้วเราต้องทำอะไรต่อ คือเราต้อง what the heck อ๋อรับเงินจากตรงนี้อ๋อรับเงินจากตรงนี้อ๋อว้าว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 มาตอนนี้มี 1,000 กว่าแล้ว 1,000 กว่าหาแพ็คที่มันดีๆอันนี้ 6,000 กว่าเลยเหรออุ้ยเกิน 6,000 กว่าเลย หรือว่าเราได้การ์ดอันนี้คือการ์ดดีไหมนะคุณดูการ์ดดีไหมของระดับกากที่สุดอ่ะ มันบอกว่า best card นะ best card คือ อันนี้คือ best card เหรอ best card ของ ไอ้กากที่สุดนะโห เดี๋ยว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 หมัดวันพันแมน เดี๋ยวนะหมัดวันพันแมน250 ล้าน เอ้ย250 billion โหโคตรแพงเลยโอ้โหแพงอะไรขนาดนี้โอ้โหเดี๋ยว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  หนักกว่า billion ก็คือ trillion นี่แหละโอ้โหเรื่องอะไรเนี่ย Hunter Hunter X Hunter โอ้โหเดี๋ยวอันนี้นินจา 39K ระดับ diamond โอ้โหแล้วกูมีแค่ 2K อุ้ยอุ้ยเอาได้ปะอุ้ยอันนี้มี 4K อุ้ยเอานินจาเอานินจามาก่อนนินจามาก่อนนินจานารูโตะนารูโตะโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เรื่องไออะไรบอลบอลนี่แหละโอ้โห เรื่องอะไรบอลบอลนี่แหละ3 คิวเลียนโอ้โห 3คิวเลยเหรอโคตรแพงอ่ะ
Oh my god.
โอ้โห นี่แพ็คอนิเมะเราได้ อะไรวะ แพ็คอนิเมะของเราได้แบบถ้าเราได้ยิ่งได้ไอ index เยอะขึ้นน่ะมันก็จะแบบยิ่งโหดขึ้นนะคนดู มาดิมาดิไปดิมาอันนี้ได้ละจากอะไรนะบีดเอ็กซ์บีดเอ็กซ์เอ้ยไม่ใช่ อะไรบีดเทพมรณะว้าวอิจิโกะ1 นาทีครึ่งเนี่ย cooldown อย่างนาน โอ้เอาวันพีชมาให้หมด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  วันพีชมาวางไว้วาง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 ให้หมดวางให้หมดวางให้หมด หุย Demon Slayer Demon Slayer อุ้ยปานวารีปานวารีดังอวตารผมนั่นเองโอ้โห ปานวารีเจ้าแกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่อุ้ยอันนี้เป็นระดับโกโอ้โหเป็นระดับโกวันพีชเอามาใส่หน่อยปานวารี250,000ปราติโช โอ้โหอันนี้3,200เอามาระดับโกเอามา ใส่ไปเปิดการ์ดวันพีชกันเปิดการ์ดวันพีช ได้ซ้ำเราก็ up level ได้มาเปิดเผื่อได้ของดีได้ของดีไหมโอ้โหได้แต่ลูฟี่ไหมลูฟี่กูเลเวล2แล้วนี่โอ้ลูฟี่กู2 บาทเองโอ้โหลูฟี่กูเสียชื่อหมดเลย แล้วมีเทพนิกะไหมเทพนิกะเทพนิกะเทพนิกะไปไหนหมดวะโอ้โหเอาระดับโกมาก่อนระดับโกระดับโกมา โอ้โหอันนี้45 trillion เชนซอแมนโอ้โหเจ้าโปจิตะเจ้าโปจิตะนี่45 trillion เลยโคตรแพงเลยนะโอ้โหไอ้โปจิตะโปจิตะหน้ามีเงิน10,000กว่าแล้วมีเงิน10,000กว่าแล้วสวยสวยอุ้ยอันนี้จาก อุ้ยได้อะไรอ่ะซูดอตัวที่กากที่สุดเลยปะเนี่ยโอ้โหไม่ถือว่าไม่กากนะถือว่าไม่กากนะ450ต่อวินาทีถือว่าไม่กากนะคนดูโอ้โห อันนี้เปิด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 ให้หมดเปิดให้หมดเรามีระดับเยอะอุ้ยอุ้ย เอ้ยได้เจ้าตัวประกอบมาอุ้ยตัวประกอบแม่งกากที่สุดด้วยโอ้โหตัวประกอบแม่งกากที่สุดเลยนะคนดูโอ้โหได้เจ้า อะไรมาอีกได้เจ้าจินเบ จินเบคือเราได้ไปแล้วได้เจ้าอะไรวะเมื่อกี้ได้อ๋อได้ตัวนี้ซ้ำตัวนี้ซ้ำเป็นเลเวล1อยู่ อุ้ยตอนนี้มี32,000เอ้ยอันนี้ระดับเอละไหมอู้อันนี้อะไรอะ ซ็อกเกอร์เลอร์ซ็อกเกอร์เลอร์ซ็อกเกอร์เลอร์แพ็ค50 ล้านบาทโคตรแพงเดี๋ยวเราเก็บ เอาไอ้เจ้า Demon Slayer ดีกว่าเก็บเงินซื้อเจ้า Demon Slayer ดีกว่าอุ้ย Fire Pack อ๋อนี้ Fire Pack Fire Pack โอเค เอาเลยใส่ไปใส่ไป ถึงแม้จะมีไม่เยอะแต่ก็ใส่ไปซื้อเจ้าวันพีซก่อนซื้อให้หมดซื้อให้หมด ออกมาระดับกากแค่ไหนก็ซื้อให้หมดมา ซื้อให้หมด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 แต่มันออกช้าจังเลยอ่ะเราสามารถอัพลู่วิ่งได้ไหม เราอัพลู่วิ่งได้ไหมคนดูให้มันแบบเดินเร็วๆอ่ะให้มันเร็วๆอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็พร้อมละอันนี้ก็พร้อมละเปิดดิ อุ้ยได้เชอรี่ฟิตมาเชอรี่ฟิตเชอเดี๋ยวนะ มันชื่อเชอรี่ฟิตเหรอ <laughs> ไม่ใช่ Cherry Fish เหรอวะโอ้โห ซากุระกูเป็น Cherry Fish ซะแล้วโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเอานินจามาวางไว้วางไปเลย วางเอาวางสิไม่วางเอาวางได้15อันซะด้วยโอ้โหเจริญแล้วทีนี้เปิดให้หมดกันเปิดให้หมดก่อนเปิดให้หมดก่อน เปิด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 การ์ดวันพีซให้หมดก่อน ไม่รู้ว่าได้เอ้ยได้นามิมาด้วยนามิเป็นการ์ดใหม่ได้อุซบ ได้อุซบมาเฮ้ยอันนี้ระดับเอลไม ไป ถือให้หมด ใส่การ์ดให้หมดใส่การ์ดให้หมดใส่การ์ดให้หมดนี่วางให้หมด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  ไปวางวางโอเค อันนี้ open all pack อ๋อ อันนี้คืออะไรอะอัพอุ้ยอัพการ์ดได้เหรอ เราสามารถอัพการ์ดได้คนดู อัพการ์ดดีอัพการ์ดดีเอาเจ้า Straw Hat แล้วกันอัพเป็น tier เอ้าอันนี้มันก็เป็น tier S อยู่แล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะ อัพดีอัพดี อุ้ยได้ tier B เอาดิเอาดิเอาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยได้อะไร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 ดูดิ ได้ระดับ E โอ้ย tier กาก tier SS จะคูณ10นะคนดูดูจากตรงนี้เลย tier SS จะคูณ10เดี๋ยวเราปิดเสียงสักนิดนึงเสียงน่าจะดังอยู่นะเสียงน่าจะดังโอเค สุ่มโอ้ยเสียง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 ดังนะเดี๋ยวคนดูแบบรำคาญอะไรอย่างงี้รำคาญตอนสุ่มเอา tier S ดิ tier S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  auto stop auto stop เนี่ย auto reroll ได้ auto reroll ได้นะคนดูเออ ดีว่ะมันใช้เงินของเรานะมันใช้เงินของเรา reroll นะ ถ้าได้ S มาเราก็พอเอ้ยนี่ไงได้ S แล้ว ได้ S แล้ววันพีซเราได้ S แล้วนี่อุ้ย83ต่อวินาที อุ้ยนี่ขนาดระดับ S ตัวที่กากที่สุดนะ83ต่อวินาทีนะคนดูเออโคตรโหดเลยสุ่มอันนี้ auto สุ่ม auto สุ่มก่อน auto สุ่ม auto สุ่ม auto สุ่มเอ้าเราต้องห้ามออกจากอันนี้ด้วยนะห้ามออกจาก auto สุ่มด้วยนะอุ้ยระดับวอยระดับปีศาจคูณ10เฮ้ย แพ็คระดับปีศาจคูณ10เลยนะคนดู เอ้ยดีดีดีวันพีซระดับวอยได้วันพีซระดับวอยขอเป็นตัวที่ดีขอเป็นตัวที่ดีหน่อย โอ้อันนี้ระดับ diamond diamond อุ้ยเดี๋ยว diamond ยังดีกว่า diamond ยังดีกว่าระดับวอยอีกนะคนดู เออเอาว่ะเฮ้ยนินจาแพ็ค diamond นินจาแพ็ค diamond 39K เอามาเลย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 โอ้โหเอามาเลยนินจาแพ็ค 39K diamond โอเคโอ้ยดีดีดี บอกเลยบวกเยอะแน่นอนนะคนดูบวกโคตรเยอะแน่นอนอุ้ยได้เจ้าวันพีซระดับ diamond โอ้โห745 บาทต่อวินาทีแล้วอ่ะ เออ แต่มันเป็น tier S เนาะคนดู เออเดี๋ยวเราสุ่มเจ้านี้ก่อนสุ่มเจ้านี้ก่อนเราสุ่มแบบดูด้วยนะดูการ์ดด้วยนะเฮ้ยนี่ไงอัพได้ นี่ไงอัพได้ อัพ luck ได้นะคนดูแต่ใช้เงินแพงมากโอ้โห โอเค สุ่มดิ สุ่มเจ้านามิ นามิ สุ่ม reroll เจ้านามิ reroll auto เลย แล้วเราก็จะดูการ์ดตรงนี้ด้วยว่ามีอะไรบ้าง ได้ B ได้ F ได้ E อุ้ยอุ้ยสุ่มสุ่มขอ S ได้ไหม S มาเลย S มาเลย S มาเลย โอ้ยสุ่มแค่18หยวนเองนะ เจ้าวันพีชนี่ไงได้ S ละ ได้ S ละ ได้ S ละ เดี๋ยวเราถ้าเห็นการ์ดนารูโตะเราเอามาก็ได้ เอามาดองไว้ เอามาดองไว้
Okay.
มาการ์ดนารูโตะการ์ดนารูโตะนะอุ้ยนารูโตะ diamond ดูสิโอ้โหได้นารูโตะ diamond โอ้โห2,000ต่อวินาทีโคตรเยอะ2,000ต่อวินาทีแน่โอ้โห ตอนนี้ขึ้นเลเวล4เอ้ยขึ้นโอ้โหขึ้นเลเวล3อยู่ไม่ใช่เลเวล4สิโอ้โหแต่ว่าเอาจากบิเทพมรณะมาก่อนบิเทพมรณะน่าจะเยอะละเยอะมากมีเยอะมากตอนนี้การ์ดวันพีซการ์ดวันพีซระดับอุ้ยได้เจ้านี่ระดับโกมาไหนระดับวอยไปไหนละระดับวอยได้จากใครนี่อ้าวไม่เห็นได้อะไรเลยโอ้ช่างมันนะโอ้ยแล้วอันนี้250,000เลยว่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงอุ้ยเอาไม่ทันเอาไม่ทันเอาไม่ทันได้เลยเอาเลยตุ๊บโอเคหูยเกือบซื้อ Demon Slayer ไม่ทันนะคนดูโหแต่10 นาทีเลยว่ะคนดูใช้เวลาโคตรเยอะโอ้โหมาไปใส่ไว้ก็แป๊บนึงเปิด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 อุ้ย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 เปิดแล้วเว้ยเปิดแล้วเว้ยชอปเปอร์กูเฮ้ยเดี๋ยวนะชอปเปอร์กูเลเวล5 5,000ต่อวินาทีเลยเหรอโอ้โห
Oh my God.
เดี๋ยวนะ5,000ต่อวินาทีอ๋อเราได้ tier S บวกด้วยนะคนดูอุ้ยอันนี้ Demon Slayer ระดับเอละไหมเดี๋ยวเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดโอ้โหเงินไม่ถึง2.5 ล้านเลยเหรอแพงเกินโอ้โหแพงเกินไป2.5 ล้านเลยโอ้โห2.5 ล้านแพงเกินไปโอ้โหโอเคเปิดซิเปิดเจ้านี้ซิเปิดเจ้าบีดเทพมรณะเปิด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 โอ้เฮ้ยนี่ไงได้เจ้าตัวอะไรนะเมื่อกี้บีเทพมรณะโอ้โหได้500ต่อวินาทีเอ้ยตัวดีอยู่เออตัวดีอยู่ตัวดีอยู่เปิดเปิดไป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 เจ้านี่เจ้านี่ดูสิดูสิอันนี้เจ้าอุซบอุซบอุซบกดเองดีกว่ากดเองกดเองกดเองเร็วกว่าเนาะคนดูมันดีกว่า auto อ่ะกดเองดีกว่า auto อีกนะคนดูกดเองเลยกดเองเลยกดเองเลยกดให้หมดกดให้ได้ S อะ auto เร็วๆแบบเร็วจัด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 โอ้โหเร็วจัดเร็วจัดเร็วจัดนี่ไงได้ S แล้วเรียบร้อยหุ้ย1.2 ล้าน Slayer Pack ไประดับโกโอ้โหสุดยอดโอเคนะครับคนดูตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมเจ้าอนิเมะนะคนดูเดี๋ยวผมมาเล่นใหม่เดี๋ยวผมมาเล่นใหม่เอาเล่นให้โหดก่อนซึ่งเล่นเพลินมากเล่นเพลินจริงเล่นเพลินจริง เล่นเพลินคล้ายๆคล้ายๆ Brainrot เลยนะ แต่ว่าเกมนี้มันต้องสะสม index นะคนดูสะสมอนิเมะ เพราะว่ามันอาจจะมีอนิเมะที่เราชอบอะไรอย่างนี้มาสะสมอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ทำเป็นเงินให้เราซื้ออนิเมะนะคนดู โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม ฮ่าฮ่าและเรามาเปียวอนิเมะด้วยกันนะครับผม <laughs> ฮิฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่า